อุ้ยเดี๋ยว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  สวัสดีครับผมอาร์ต พี ซี สี่ ที เอ จากร้าน jarerat ครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาดาดฟ้าและหลังคารั่วซึมถ้าลูกค้าท่านใดได้ชมคลิปนี้รับรองว่าปัญหาจะหมดไปแน่นอนครับ สินค้าที่เราจะมาแนะนำนะครับคือตัว Roofseal สองศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นอะคริลิกกันซึม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับใช้สำหรับเคลือบพื้นผิวเพื่อป้องกันการรั่วซึมของกระเบื้องคอนกรีตนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นดาดฟ้าหลังคากระเบื้องทุกชนิดหน้าระเบียงฝาผนังก็ใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกกันซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยืดหยุ่น ห้า เท่านะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราจะมาทำความสะอาดพื้นผิวนะครับแล้วทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหรือแห้งสนิทแล้วเราค่อยเริ่มการทาสีกันครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใช้ตัว โพลียูริเทน ซีลแลนท์ นะครับหรือว่า พี ยู Sealant นะครับของ ที โอ เอ นะครับจะเป็นตัวยืดหยุ่น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทนรังสี ยู วี นะครับแล้วก็จะไม่หดตัวนะครับตัวนี้ใช้สำหรับอุดรอยแตกร้าวบนกระเบื้องหลังคาหรือว่าหัวน็อตหัวสกรูของแต่ละชิ้นงานนะครับต่อมานะครับเราจะใช้ตัว ที โอ เอ Roofseal สองศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้มีทั้งหมด หก เฉดนะครับสีเทาเทาเข้มสีขาวสีน้ำเงินสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกจะผสมน้ำนะครับแล้วทาเป็นรองพื้นก่อนนะครับแล้วทิ้งไว้แห้งสักพักหนึ่งนะครับต่อมาเป็นขั้นตอนที่สองนะครับเราจะทา Roofseal สองศูนย์หนึ่ง นะครับโดยไม่ต้องผสมน้ำนะครับทาเป็นเที่ยวแรกนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะมาทารอบที่สามนะครับส่วนรอบที่สองและรอบที่สามนะครับเราจะทาคู่กันนะครับส่วนมุมไหนที่ติดฝาผนังนะครับเราสามารถเพิ่มแรงยึดเกาะด้วยผ้าตะข่ายไฟเบอร์เมดได้นะครับเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะของพื้นผิวครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณลูกค้าก็หมดปัญหาการรั่วซึมแล้วนะครับสมมติว่าคุณลูกค้าท่านใดสงสัยหรืออยากถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดมาที่ Line Official แอท jarerat